เรื่องราวของเด็กม.ปลายร่างท้วม ที่ตัดสินใจสารภาพรักกับเพื่อนสนิทที่เป็นสาวฮอตในโรงเรียน แต่มันทำให้เขาเนี่ยถูกบูลลี่จากคนอื่นๆ จนเวลาผ่านไป สิบ ปี เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองและได้กลับมาเจอกับความรักสมัยม.ปลายอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง Just Friends ขอกิ๊กให้เกินเพื่อน หนังเปิดมาที่คริสแบนเนอร์พระเอกของเรา หนุ่มม.ปลายร่างท้วม ในคืนวันเรียนจบ เขาได้ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ คือการเขียนระบายความรู้สึกที่เขามีลงไปในหนังสือรุ่นของเจมี่ เพื่อนสาวสุดซี้ของเขาว่าเขานั้นแอบชอบเธอมาตลอด และตอนนี้ก็ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนอีกต่อไปแล้ว อยากจะเป็นมากกว่านั้น คริสปั่นจักรยานมุ่งตรงไปที่บ้านของเจมี่ ที่เขาเพิ่งรู้ว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยจัดงานเซอร์ไพรส์วันเรียนจบให้คนมาเต็มบ้านเลยคริสก็ได้เจอเพื่อนดาร่าและข่าว โดยทั้งคู่เนี่ยก็อวยพรให้คริสสมหวังกับเจมี่ เมื่อคริสเจอเจมี่ เธอเนี่ยก็ลากเขาไปที่ห้องนอนด้วยความดีใจที่เรียนจบ ในระหว่างที่คริสกำลังจะพูดความในใจต่อเธอ แฟนเก่าของเธอที่ชื่อทิมเนี่ยก็เข้ามาขอให้เธอเขียนหนังสือรุ่นให้ และก็ได้มีไอ้หนุ่มผมยาวนะมาร้องเพลงให้เจมี่อีก แต่มันนะก็ดันลืมเนื้อเพลงซะงั้น ซึ่งเจมี่เธอก็มีของขวัญให้คริสด้วย เป็นเสื้อคู่ที่มีรูปเธอกับเขา แต่คริสใส่แล้วฟิตเปรี๊ยะเลย และคริสก็ได้ให้เจมี่อ่านสิ่งที่เขาเขียนให้เธอในหนังสือรุ่น แต่พอได้อ่านก็ดันเป็นของไอ้ทิมแฟนเก่าเธอ มันเนี่ยดันหยิบสลับไป ซึ่งไอ้ทิมเนี่ยก็กำลังอ่านข้อความของคริสให้คนในงานฟัง จนคนเนี่ยพากันหัวเราะเยาะทำให้คริสเนี่ยอายมากรีบวิ่งออกจากงานเลย เจมี่ก็รีบเข้ามาถามว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นกับเธอจริงๆเหรอ คริสก็ตอบว่าใช่ แต่เจมี่เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยรักเขาแค่แบบเพื่อนเท่านั้น คนในงานก็ตามมาล้อต่อ จนเขาเนี่ยต้องชี้หน้าด่าว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ให้ใครมาล้อเขาได้อีก และก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้านโดยไม่กลับมาเมืองนี้อีกเลย เวลาผ่านไป สิบ ปี ณ เมืองลอสแองเจลิส จากเด็กอ้วน คริสกลายมาเป็นหนุ่มฮอต เรียกว่าเลิกกับแฟนคนเก่าเนี่ยมีสาวมารอต่อคิวกันเลย แถมเขาเนี่ยยังเป็นกูรูเรื่องการจีบหญิงให้กับเพื่อนๆได้อีก ตอนนี้เขาทำงานเป็นผู้บริหารค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ มีหน้าที่การงานมั่นคง แต่แล้วเรื่องวุ่นๆเนี่ยก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้านายสั่งให้คริสเนี่ยไปเซ็นสัญญากับซาแมนธา นักร้องนางแบบที่เป็นแฟนเก่าของเขา ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นตัวแสบสำหรับคริสมากๆ แต่ด้วยเรตติ้งเธอเนี่ยกำลังดี เจ้านายก็อยากได้เธอเนี่ยมาเป็นศิลปินในค่าย จากนั้นคริสเนี่ยก็ต้องไปหาซาแมนธาที่กำลังอัดเพลงที่ห้องอัด โปรดิวเซอร์ของเธอเนี่ยถึงกับปวดหัว เพราะเธอร้องเพลงโคตรเพี้ยน แถมเธอเนี่ยไม่ฟังใครซะด้วย พอซาแมนธาเห็นคริสก็รีบเข้ามาจูบเขาดวบดาบทันที ซึ่งพอเธอรู้ว่าคริสมาเรื่องเซ็นสัญญากับเธอ เธอน่ะก็เล่นตัวนิดหน่อย และบอกจะให้คริสเนี่ยไปเที่ยวงานปาร์ตี้ที่ฝรั่งเศสกับเธอในคืนนี้ด้วย และนั่นก็ทำให้คริสเนี่ยต้องบินไปเที่ยวฝรั่งเศสกับซาแมนธาและก็ต้องนั่งอดทนฟังพลังเสียงสุดกระเส่าของเธอ ซึ่งไม่นานงานเนี่ยก็เข้าอีก ซาแมนธาเนี่ยเธอดันเอาอาหารที่มีอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยเข้าไมโครเวฟจนไฟเนี่ยลุกต้องลงจอดกระทันหัน ซึ่งกว่าเครื่องบินจะกลับมาใช้ได้นะก็อีกหนึ่งวัน ซึ่งก็บังเอิญที่สนามบินที่พวกเขาลงจอด มันอยู่ใกล้ๆเมืองนิวเจอร์ซีย์บ้านเกิดของคริสพอดี คริสก็เลยตัดสินใจพาซาแมนธากลับไปหาแม่ที่ไม่ได้เจอกันหลายปีแล้ว พอแม่ได้เจอเขาเนี่ยก็ดีใจมาก และนั่นก็ทำให้คริสได้เจอกับความทรงจำเก่าๆในห้องของเขา ที่มีรูปภาพเขากับเจมี่เต็มไปหมด คริสก็พาซาแมนธาทำความรู้จักกับแม่ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านมาสิบปีแล้วนะ และเราก็จะได้เจอกับไมค์น้องชายของคริส แต่ไอ้ไมค์เห็นซาแมนธาเนี่ยก็ไม่สนใจพี่มันเลย เพราะไมค์เนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงซาแมนธามีโปสเตอร์ของเธอเนี่ยติดไว้เต็มห้อง จากนั้นคริสก็ได้พาซาแมนธาไปที่บาร์ในเมือง ซึ่งเขาก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าคาร์กและคาร่า เพื่อนเนี่ยก็ตกใจมากเพราะคริสผอมลงหล่อขึ้นอย่างกับคนละคน และเขาก็ได้เจอกับไอ้ทิมที่เอาเรื่องของเขาไปประกาศในงานปาร์ตี้เมื่อสิบปีก่อน ตอนนี้ผมก็หายไปครึ่งหัวละ และก็บังเอิญที่เจมี่เนี่ยทำงานเป็นคนชงเหล้าที่นี่เห็นเขาเข้าพอดี แต่เธอเนี่ยก็เขินเล็กน้อยแอบหลบ แต่ทั้งสองเนี่ยก็ได้เจอกันอีกครั้ง เจมี่ก็เข้ามากอดด้วยความดีใจ เพราะคริสเนี่ยเปลี่ยนไปมาก ถามเขาว่าจะอยู่ที่นี่กี่วัน คริสก็ตอบว่าเขาจะอยู่ที่นี่แค่วันเดียว ซึ่งซาแมนธาเห็นทั้งคู่คุยกันเนี่ยก็หึง ก็เลยชวนคริสกลับบ้าน แต่ก่อนจะกลับไอ้ทีมเนี่ยก็เข้ามาพูดเรื่องม.ปลายกับเขาทำให้คริสเนี่ยนึกย้อนถึงวันวานว่าเขาเนี่ยเคยชอบเจมี่แค่ไหน เขาจึงไปบอกเจมี่ว่าเขาจะอยู่ต่ออีกหนึ่งวัน ทั้งคู่เนี่ยก็เลยชวนกันไปกินข้าวเที่ยงพรุ่งนี้ และพอวันต่อมาคริสเนี่ยก็วางแผนให้น้องชายของเขาพาซาเมนธาเนี่ยไปเล่นดนตรีที่ห้าง เพราะเขาเนี่ยจะได้ไปเดทกับเจมี่ ซึ่งคริสเนี่ยก็ลงทุนเช่ารถหรูขับไปรับเจมี่เลยนะ พวกเขาก็ไปที่ร้านอาหารที่ชอบกินกันสมัยม.ปลาย ซึ่งพนักงานที่เห็นเขาเนี่ยก็จำได้ ก็เลยบอกจะมีเซอร์ไพรส์ให้เขา ไม้น้องชายก็ได้โทรมาหาบอกว่าแผนเนี่ยโอเคแล้ว แต่ไมค์ก็ดันเผลอกดที่ช็อตไฟฟ้าใส่ซาแมนธาจนเธอเนี่ยร่วงจากชั้นสอง แต่ก็ไม่กล้าบอกพี่ คริสก็ไปคุยกับเจมี่ต่อ พนักงานก็ได้เอาเซอร์ไพรส์ของหวานที่คริสชอบกินเมื่อก่อนมาให้ แต่คริสเนี่ยก็ดันบอกเธอว่าไม่ชอบ เพราะเขาเนี่ยไม่กินหวานมาเป็นสิบปีแล้ว ซึ่งมันก็เป็นการเสียมารยาทมากๆ และนั่นก็ทำให้การเดทครั้งนี้เนี่ยลงเอยไม่ดีนัก พอคริสกลับไปส่งซาแมนธาที่บ้าน ก่อนจะลากัน คริสเนี่ยก็ทำท่าจะจูบเธอแต่เธอเนี่ยก็จะกอด ก็เลยออกมาเป็นท่าทางงงๆหน่อย พอคริสเข้ารถเนี่ยเขาก็คิดได้ว่าเขาเนี่ยทำอะไรลงไป จากหนุ่มเพย์บอย พอเจอสาวที่แอบชอบเนี่ยดันไปไม่เป็นซะงั้น และพอกลับบ้านคริสก็ได้รู้ว่าไมค์เนี่ยทำซาแมนธาตกตึก จนเธอเนี่ยเพี้ยนนั่งกินยาสีฟันไปละ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยต้องบอกเจ้านาย ว่ามีเรื่องเกิดขึ้นนิดหน่อย ต้องอยู่ที่นี่เพิ่มอีกหนึ่งวัน เขาก็เลยใช้โอกาสนี้โทรไปบอกเจมี่ว่าเขาจะอยู่ต่อ และได้ชวนเธอเนี่ยไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งกัน พอวันต่อมาคริสเนี่ยก็ไปค้นสเก็ตเก่าของเขา แต่แม่เนี่ยก็บอกว่าบริจาคไปนานแล้ว ซึ่งก็ทำให้คริสเนี่ยต้องไปเช่ารองเท้าสเก็ตที่ลานเอา แต่รองเท้าเนี่ยก็โคตรเก่า เดินไปเนี่ยล้มไป เขากับเจมี่ก็คุยกันเรื่องความรักของกันและกัน และเจมี่เธอก็ได้เจอกับเด็กนักเรียนที่เธอเนี่ยไปเป็นครูสอนแทนมา ซึ่งพวกนักเรียนเนี่ยก็กำลังจะแบ่งทีมเล่นฮอกกี้กันพอดี คริสเนี่ยก็เลยต้องลงไปเล่นด้วย แต่เขาเนี่ยก็หัวร้อนผลักเด็กไม่ยั้งเลย ซึ่งพอเขาจะทำประตูก็ดันทำลูกเด้งกลับมาใส่ปากตัวเอง จนรถพยาบาลเนี่ยต้องมาหาม เจมี่เห็นเลือดเนี่ยก็ดันเป็นลม แต่ก็มีบุรุษพยาบาลชื่อว่าดัสตี้เข้ามารับเธอไว้ ซึ่งดัสตี้ก็คือคนที่มาร้องเพลงให้เจมี่เมื่อสิบปีก่อน แถมระหว่างที่พาคริสไปโรงพยาบาล ไอ้ดัสตี้เนี่ยก็ชวนเจมี่ไปออกเดท แถมขอเบอร์เธอต่อหน้าเลย จากนั้นคิดก็มาทำฟันกับคาร์กและคาร่าเพื่อนของเขา และก็ถามว่าไอ้ดัสตี้เนี่ยเป็นใคร ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ดันบอกว่าไอ้ดัสตี้เนี่ยเป็นคนดีมาก บอกว่าคิดเนี่ยมีคู่แข่งแล้วล่ะ และก็บอกอีกว่าตอนนี้เจมี่เธอเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะ ไม่ได้ชอบผู้ชาย bad boy เหมือนเมื่อก่อนแล้ว คิดก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเขาจะกลับไปเป็นผู้ชายติ๋มๆเหมือนเมื่อก่อนให้ดู และทางด้านซาแมนธาไมค์เนี่ยก็หาของมาจีบซาแมนธาเต็มเลย กะหวังผลเผื่อได้สักที ซาแมนธาก็ถามว่าไมค์เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว ไมค์เนี่ยก็ตอบ สิบแปด แล้วครับ เธอเนี่ยก็ถามว่าเขาเคยใช้รูปเธอทำภารกิจไหม ไมค์เนี่ยก็บอกว่าวันละแปดรอบตัวเหลืองกันเลยทีเดียว ซาแมนธาเนี่ยก็เลยอารมณ์ขึ้นบอกให้ไมค์มาช่วยนวดให้เธอ ไอ้ไมค์ก็ไม่รอช้ารีบทำอย่างไวกะว่าได้แน่ๆ แต่จู่ๆคิดเนี่ยก็กลับมาบ้านเห็นพอดี อดเลยไมค์กู จากนั้นคิดเนี่ยก็ได้รับการ์ดอวยพรวันคริสต์มาสจากเจมี่ เขาเนี่ยก็เขินดีใจมาก และก็ได้โทรหาเจมี่ชวนเธอไปดูหนัง แต่ขณะที่คุยอยู่ไอ้ดัสตี้ก็ดันโทรมาหาเจมี่ให้เขารอสาย พอเธอกลับสายมา เธอก็ตกลงจะแวะมารับเขาไปดูหนัง และจากนั้นเขาก็ต้องวางแผนให้ไมค์เนี่ยพาซาแมนธาไปเล่นดนตรีที่ผับ และพออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ เจมี่ที่มารับเนี่ยก็ดันพาไอ้ดัสตี้มาด้วยซะงั้น แถมไอ้ดัสตี้ก็ชวนแม่ไปดูด้วยอีก ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องไปดูกันสี่คน ตอนแรกก็จะไปสองต่อสองสักหน่อย แถมเมื่อดูไปถึงฉากซึ้งเจมี่ก็หันไปหาดัสตี้ ส่วนคิดเนี่ยก็ต้องหันไปหาแม่แทน พอดูหนังเสร็จก็ยังโชคดีที่ไอ้ดัสตี้เนี่ยมีธุระไปอื่น คิดเนี่ยจึงชวนเจมี่นั่งเล่นที่บ้านเขาก่อน และก็ได้นั่งดูวิดีโอสมัยม.ปลายด้วยกัน ได้นึกย้อนถึงวันเก่าๆ ก่อนที่คิดเนี่ยจะขับรถไปส่งเจมี่ที่บ้าน ซึ่งไอ้ไมค์เนี่ยก็ได้โทรมาหา บอกว่าซาแมนธาเนี่ยขึ้นร้องเพลงคนโห่ทั้งผับ แถมเธอเนี่ยยังลงไปงัดกับคนดูอีก วันต่อมาก็เป็นเช้าวันคริสต์มาส คิดได้เอาข้อความที่เขาเขียนให้เจมี่เมื่อสิบปีก่อน แนบใส่การ์ดอวยพรเพื่อจะไปให้เธอที่บ้าน ขณะที่ซาแมนธาเนี่ยหลับอยู่ แต่ไอ้ไม้น้องชายเนี่ยก็ดันลืมปิดกระจกรถ หิมะลงจนรถสตาร์ทไม่ติด คิดเนี่ยก็เลยต้องปั่นจักรยานไปแทน และเมื่อไปถึงบ้านของเจมี่ก็กำลังจัดงานคริสต์มาสกันอยู่ ไอ้ดัสตี้เนี่ยก็กำลังร้องเพลงอยู่ด้วย แถมมันเนี่ยยังแต่งเพลงมาให้เจมี่ จนคิดเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยสู้มันไม่ได้เลย ก็เลยโยนการ์ดที่จะให้เจมี่เนี่ยทิ้งไว้ที่โต๊ะขณะเดียวกันซาแมนธาที่ตื่นขึ้นที่บ้านก็ถามไมค์ว่าคิดเนี่ยไปไหน เขาเนี่ยก็บอกว่าไม่บอก แต่พอซาแมนธาทำท่าลวนลามนิดเดียวเนี่ยก็รีบบอกเลย กลับไปที่คิดที่หนีมานั่งคนเดียว คาร์กเพื่อนของเขาก็เข้ามาถามว่าเป็นอะไร คิดก็บอกว่าเขาสู้ไอ้ดัสตี้ไม่ได้เลย แต่คาร์กก็บอกว่าสู้ไม่ได้ตรงไหนวะเพื่อน เอ็งนะทั้งหล่อทั้งสาวติดตึม ถ้าเทียบกันดัสตี้ต่างหากที่สู้ไม่ได้ทำให้คิดเนี่ยมีกำลังใจอีกครั้ง รีบกลับไปหาเจมี่ที่หน้าบ้านแต่ซาแมนธาเนี่ยก็ได้ขับรถบุกมาที่นี่พอดี เธอก็เข้าไปหาเรื่องเจมี่ และก็ได้ซัดคิดก่อนจะขับรถกลับไป ซึ่งรถของเธอก็ดันลากสายไฟในงานไปด้วยซะงั้น จนไฟเนี่ยช็อตไหม้ซานต้าชิบหายกันหมด และจากนั้นคิดก็พยายามโทรไปง้อซาแมนธาแต่เธอเนี่ยก็ไม่รับเลยนะ สงสัยงอนจริงๆ ไม่นานนัก เจมี่ก็ได้มาหาเขาที่บ้าน พร้อมบอกว่าเธอเนี่ยอ่านจดหมายที่เขามอบให้เธอหมดแล้ว และทั้งคู่ก็นั่งดูหนังสือรุ่นตอนม.ปลายกัน นั่งพูดคุยเรื่องเก่าๆ เจมี่บอกว่าเธอเนี่ยขอค้างด้วยที่นี่ ซึ่งเธอก็ได้ไปใส่ชุดนอนเตรียมอ่อยเต็มที่กะว่าคืนนี้เนี่ยต้องโดนแล้วล่ะ แต่คิดเนี่ยก็เอาแต่ลังเลว่าจะทำดีไหมนะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็นอนเฉยๆ เจมี่เนี่ยถึงกับเซ็ง พอวันต่อมาเจมี่เนี่ยถึงก็ต้องไปปรึกษาเพื่อนว่าทำไมคิดเนี่ยไม่ทำอะไรเธอหรือว่าคิดจะเป็นเกย์คิดเนี่ยก็ไปหาคลาร์กที่โรงพยาบาลเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังว่าเขาเนี่ยไม่กล้าทำอะไรเธอและรู้สึกว่าเขากับเจมี่เนี่ยจะกลับมาเป็นสถานะเพื่อนเหมือนม.ปลายอีกแล้วซึ่งก่อนจะไปคิดก็ได้ไปเจอกับไอ้ดัสตี้กำลังมอสาวพยาบาลอยู่เขาจึงเข้าไปถามมันว่าเจมี่ล่ะแต่มันก็บอกว่าเจมี่เนี่ยแค่เด็กในสังกัดแล้วบอกว่ารู้นะว่าคิดเนี่ยก็หวังฟันเจมี่เหมือนกันซึ่งก็ทำให้คิดเนี่ยของขึ้นเลยทีนี้เขาจึงให้คลาร์กเนี่ยพาไปหาเจมี่ที่บ้านแต่เธอเนี่ยก็ออกไปโบสถ์กับไอ้ดัสตี้ละเขาเนี่ยก็รีบตามไปที่โบสถ์และไปลากเจมี่คุยส่วนตัวบอกว่าไอ้ดัสตี้เนี่ยมันกะจะฟันเธอเล่นๆเขาเนี่ยเห็นมันจู๋จีกับพยาบาลแต่เจมี่ก็บอกว่าไอ้ดัสตี้ก็พูดอย่างนี้กับเธอเหมือนกันว่าคิดเนี่ยแค่อยากแอมเธอซึ่งไอ้ดัสตี้เนี่ยก็ยังตามมายั่วโมโหอีกทำให้คิดเนี่ยของขึ้นซัดแม่งกลางโบสถ์เลยละกันทุกคนเนี่ยก็รีบมาแยกและคิดว่าคิดเนี่ยหาเรื่องดัสตี้ ซึ่งจากนั้นก็ทำให้คิสเนี่ยหมดอาลัยตายอยากแล้วครับเพราะเขาเนี่ยสู้ไอ้ดัสตี้ไม่ได้เลยแถมตอนนี้เจมี่ก็โกรธมากๆเขาก็เตรียมตัวบินกลับลอสแองเจลิสแต่ก็ได้ไปนั่งรอแท็กซี่เจอไอ้ทีมพอดีก็เลยนั่งกินเบียร์กันจนเมาซะงั้นและพอได้ที่คิดเนี่ยก็ไปหาเจมี่ที่บาร์ซึ่งไอ้ดัตตี้เนี่ยก็อยู่ที่นี่ด้วยคิดก็พยายามขอโทษเจมี่แต่เธอเนี่ยก็ยังโกรธอยู่ไอ้ดัตตี้เนี่ยก็เข้ามาพูดว่ามันเนี่ยชนะเขาแล้วเจมี่ก็บอกว่าเขาเมาแล้วก็กลับบ้านแถมเธอยังบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกับดัสตี้ซึ่งไอ้ดัตตี้ที่ได้ยินอย่างนั้นก็พูดว่าคงอีกไม่นานหรอกซึ่งมันก็ได้บอกกับเจมี่ว่ามันน่ะไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกับเธอแต่เจมี่ก็บอกว่าเธอคิดกับมันแค่เพื่อนเท่านั้นซึ่งไอ้ดัตตี้รู้ความจริงเนี่ยก็เซ็งรีบกลับบ้านเลยเจมี่ก็ถามว่าคิดเห็นเธอเป็นตัวอะไรอุตส่าห์อ่อยคืนนั้นน่ะไม่ยอมจัดให้คิดด้วยความเมาเนี่ยก็บอกว่าโดนเมินบ้างจะได้รู้สึกแถมพูดประชดว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตของเขาแล้วให้เธอสนุกกับชีวิตสาวม.ปลายสุดฮอตของเธอไปเถอะซึ่งก็ทำให้เจมี่เนี่ยโกรธมากก็เลยซัดหน้าไปสองทีก่อนที่การ์ดจะลากคิดออกจากร้าน และต่อจากนั้นคิดก็ได้เดินทางกลับลอสแองเจลิสกลับไปยังที่พักของตัวเองแต่ก็ได้มาเจอกับซาเมนธาเนี่ยรออยู่ที่นี่เธอเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยอยากลองเป็นคนเรียบร้อยดูเผื่อคิดน่ะจะชอบเธอมั่งซึ่งคิดก็บอกเธอตรงๆว่าเขาเนี่ยไม่ได้ชอบเธอเขาเนี่ยชอบได้แค่คนคนเดียวซาแมนธานะก็เลยกดช็อตไฟฟ้าใส่ซะเลยแต่คิดเนี่ยก็บอกเธอว่าความรักเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้หรอกนะมันไม่ใช่เกมแล้วก็รีบออกจากห้องไปเขารีบขึ้นเครื่องกลับไปที่นิวเจอร์ซีย์ไปหาเจมี่ที่บ้านอีกครั้งแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดบ้านเขาเนี่ยตัดสินใจบอกสิ่งที่เขายังไม่ได้บอกกับเธอสักทีตั้งแต่ต้นเรื่องละว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกับเธออยากจะเป็นมากกว่านั้นอยากจะมีลูกกับเธอและเธอสวยที่สุดสำหรับเขาเจมี่เนี่ยก็ออกมาถึงกับซึ้งและทั้งคู่เนี่ยก็ได้จูบกันอัดอั้นมาเป็นสิบปีและนั่นก็ทำให้ทั้งคู่ได้ลงเอยกันหลังจากนี้และหนังก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้และนั่นแหละครับถ้าคนมันจะรักเนี่ยอยู่เฉยๆเขาก็รักถ้าเขาไม่รักเนี่ยต่อให้ทำยังไงเขาก็ไม่รักหรอกนะและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง คะแนน Rotten Tomato สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ